ใครเจอปัญหาเรื่องกระทบหนาวและข้าวไม่กินปุ๋ยเนี่ยการใส่แมกนีเซียมซิงค์อย่างธาตุรองเสริม2อันนี้ก็จะช่วยได้นะแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการทำงานภายในระบบลำต้นของข้าวทำให้ข้าวเนี่ยทำงานได้ดีแล้วก็ช่วยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างคลอโรฟิลล์แมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นส่วนซิงค์เนี่ยจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยทนต่อสภาพอากาศหนาวร้อนได้ดีเวลาที่อากาศมันแปรปรวนจัดๆกลางวันร้อนกลางคืนหนาวเนี่ยบางทีข้าวปรับตัวไม่ทันและข้าวเครียดเวลาที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวไม่ค่อยกินปุ๋ยเนี่ยการใส่ซิงค์หรือว่าการให้ทางใบช่วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยดูดซับธาตุอาหารได้ดีขึ้นในฤดูที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่พี่ฉีดยาหนอนกับยาเชื้อราพี่จะใส่พวกธาตุรองเสริมอย่างแมกนีเซียมซิงค์ลงไปด้วยแมกนีเซียมซิงค์ที่พี่ใช้เนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาพี่ใช้ชื่อว่าโล่เขียวเป็นของไร่เทพโล่เขียวเนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมซิงค์ในรูปแบบน้ำก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับตัวต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดีจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องข้าวใบเหลืองจากอาการกระทบหนาวเพราะว่าจะช่วยทำให้ข้าวในสังเคราะห์แสงได้ดีสำหรับพี่นะคือถ้าเป็นช่วงเวลาที่อากาศมันแปรปรวนจัดร้อนจัดหนาวจัดพี่จะใส่แมกนีเซียมซิงค์ลงไปด้วยก็ถือว่าช่วยได้ดีเหมือนกัน